สวัสดีค่ะนักเรียนสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 1 ชั่วโมงที่ 3 ของวิชาสังคมนะคะ สาระเศรษฐศาสตร์ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกทักษะนะคะ แบบฝึกทักษะของครูในชั่วโมงนี้มีอยู่จำนวน 2 ข้อใหญ่ ข้อแรกนะคะให้นักเรียนวิเคราะห์ข่าวและก็คำถามในกรอบสีเขียวนี้นะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนนำมาตอบคำถามจำนวน 5 ข้อ ดังที่นักเรียนเห็นนะคะ ข้อ 2 ให้นักเรียนยกตัวอย่างทรัพยากรที่มีจำกัดมา 1 ตัวอย่าง แล้วก็วิเคราะห์การใช้ทรัพยากรของมนุษย์กับความต้องการที่มีไม่จำกัด แล้วก็บอกผลที่เกิดขึ้น และการแก้ไขปัญหาลงในแผนภาพที่ครูกำหนดให้ เมื่อนักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นของตัวเองลงในใบงานนะคะ
อืม
ลงในใบงาน แล้วก็ส่งมาใต้โพสต์ของชั่วโมงนี้นะคะ ใต้คลิปนี้เลย ตามที่ครูได้แจ้งไปนะคะ ในคลิปนี้เช่นกัน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำงานส่งครูตามกำหนดที่ครูได้แจ้งไว้นะคะ สวัสดีค่ะ